สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาสรุปผลการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมาสำหรับศึกไทยลีกหนึ่งครับเกมนัดวันศุกร์นะครับคู่ระหว่างนครราชสีมาพบกับสุโขทัยนะครับเดี๋ยวผลการแข่งขันไฮไลท์ทุกประตูที่เกิดขึ้นก็มีให้ดูในคลิปนี้พร้อมกับสถิติและก็คอมเมนต์หลังเกมในสไตล์ของผมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่า ThinkCurve คิดไซด์โค้งแล้วก็ Facebook ชื่อเดียวกันนะครับกดไลค์กดแชร์ไม่เห็นทุกคอนเทนต์ของผมด้วยแล้วก็นี่เลยครับสินค้าจากโกมือนะครับซื้อติดบ้านเอาไว้ใครที่ชอบดูบอลทั้งบอลไทยบอลต่างประเทศนะครับกำลังหาปลาหมึกรสชาติดีปลาหมึกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เลยตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับแล้วมีผลไม้จากทางฟรุตมาเนียด้วยนะครับเป็นผลไม้อบแห้งที่ก็สามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้มีหลายขนาดนะครับทั้งขนาดใหญ่ที่เอาไว้ติดบ้านหรือว่าขนาดเล็กที่พกติดตัวไปได้ทุกที่นะครับซื้อสินค้านี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code มาตอนนี้หรือว่าจบคลิปนี้ก็ย้อนมาสแกนก็ได้นะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ นี้นะครับสามารถถามข้อมูลแอดมินได้ทุกอย่างแล้วก็ทุกสัปดาห์แจกให้เลยนะครับ gift set แบบนี้สองเซตแบบฟรีๆเพียงแค่คุณเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ไลน์ นี้นะครับแล้วบอกว่ามาจากคิดไซด์โค้งลองชิมสินค้าดูก่อนแล้วถ้าเกิดถูกใจก็สามารถซื้อไปเก็บไว้ที่บ้านกันได้นะครับดูบอลสนุกขึ้นแน่นอนเพิ่มอรรถรสในการรับชมฟุตบอลด้วยโกหมึกนะครับเอาละครับไปติดตามผลการแข่งขันคู่ของสวัสดิ์แคทกับค้างคาวไฟกันดีกว่าครับสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมเริ่มต้นที่เจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ลูกทีมของเควินแบล็กเวลประตูเป็นพิสารดอกใบแก้วคู่เซนเตอร์เป็นชาลีคาฟกับณัฐพงษ์สายริยาแบ็คขวาวสันต์โฮมแสนซ้ายจตุรพัฒน์สัตธรรมมิดฟิลด์ตัวกลางครับนพพลพลคำกับดิแรนเดอะบรูเกอร์ตัวรุกเป็นไทรอนนะครับปีกซ้ายศิโรจน์ฉัตรทองขวาเป็นมอร์แกนเฟรเออร์และศูนย์หน้าตัวเป้าฤทธิพรหวานชื่นทั้งฝั่งของทีมเยือนลูกทีมของเดนิสอามาโตมา สาม สี่ สาม ครับประตูเป็นกิติพันธ์แสนสุขสามเซนเตอร์ครับสราวุธกัลยาณบัณฑิตเลซิโอและก็สลิงคานพรหมสุภะวิงแบ็กซ้ายปียราชลาจังรีดขวาเป็นศิลาศรีกำปังมิดฟิลด์ตัวกลางเอกสิทธิ์ฉาวบุตรกับเรียวเฮอาราอิและก็สามประสานแดนหน้าครับซ้ายจักริดเวชพิรมขวาเป็นสราวุธธรดิตและศูนย์หน้าออสมันโซไปติดตามทุกไฮไลท์ทุกประตูที่เกิดขึ้นแล้วก็จังหวะสำคัญสำคัญในเกมนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยหลังเกมกันครับ
จะทำชิ่งกับเพื่อนแล้วอืเปิดจังหวะนี้ไม่ดีครับ สามอีกทีโอ้โหหลุดกรอบไปนิดเดียว จักริดตัดเข้ามาข้างในแล้วแทงตามช่องออสมันโซจับได้แล้วยิงสวนตัวลูกนี้บอลเข้าประตูไปแล้วครับแต่ว่าผู้ช่วยผู้ตัดสิน ยกธงล้ำหน้าไปก่อนครับเบียดกันเป็นของเจ้าบ้านครับสีโรดไหลเข้ามาตรงกลางหาครับดีแลนเดอร์บรูเกอร์แล้วแทงจังหวะนี้ผิดช่องไปหน่อยผู้ตัดสินต้องเป่าย้อนฟาวมาให้ครับ
แต่วิ่งมาพร้อมใบเหลืองครับ จังหวะนี้ให้สิโรจน์นะครับ ยกเลิกใบเหลืองแบบนี้ก็แดงดีครับ
โอ้โหเป็นใบแดงของสิโรจน์ฉัตรทองครับ
ดูอีกครั้งครับ เนี่ยแย่งมาได้แล้วครับจังหวะนี้ แต่ว่าโดนเข้าด้านหลังแล้วนี่ครับสปริงขึ้นมา
เทอะไร แทงมาลูกนี้ออสมันโซอาศัยความใหญ่บังไว้แล้วทิ้งตัวล้มลงไป ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแล้วคือหลังมาได้ยิงเน้นๆแล้วเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสุโขทัยนำแล้วครับสราวุธทรฤทธิ์ครับ จตุรพัฒน์สัตย์ธรรมครับหยอดโด่งๆมาลูกนี้มงสกัดไว้แล้วมงจ่อๆแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เทคตัวขึ้นจังหวะนี้ครับมองหาเพื่อนแล้วครับไหลออกมาทางซ้ายดันขึ้นมาปียราชปียราชกดเลยลูกนี้ชกออกมาได้ครับพิสารตวัดเปิดขึ้นมาของจตุรพัฒน์โดยมงสกัดไว้ นพพลพลคำกดไกลเลยครับลูกนี้ยังรับไว้ได้ครับกิติพันธ์แสนสุขตามช่องมาควบมาแล้วครับ อับดุลฮาฟิส มีความเร็วอยู่แล้วครับอับดุลฮาฟิสแหวกมาตรงกลางแล้วกดลูกนี้ปัดได้แต่ว่าโอ้โหไม่เข้าครับ โอ้เกือบแซงนำครับนครราชสีมาเตะมุมเปิดมาใหม่แล้วชาลีครับครับสกัดได้ ผู้สินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขัน
ผมขอเริ่มต้นที่นครราชสีมากันก่อนนะครับที่ไม่มีอาร์มานี่อากีนาโดกองหลังคนสำคัญที่เจ็บอยู่ก็เลยใช้ณัฐพงษ์สายริยาเนี่ยมายืนคู่กับชาลีคาฟส่วนเกมรุกครับฤทธิพรหวานชื่นไปยืนค้ำหน้าและเอามอร์แกนเฟรเออร์ที่เป็นกองหน้าตัวเป้าก่อนหน้านี้มาหลายเกมเนี่ยไปยืนปีกซ้ายระบบยังคงเดิมช่วงแรกครับเกมเน้นการชิงจังหวะทำเกมสู้กันไปสู้กันมาก็จังหวะของใครครองบอลอีกฝั่งหนึ่งก็จะลงไปรับให้แต่พอโคราชครับเจอจุดเปลี่ยนจากการที่เหลือผู้เล่นน้อยกว่าตั้งแต่ช่วงประมาณ ยี่สิบ นาทีแรกจากการโดนไล่ออกของศิโรจน์ฉัตรทองลูกแถมของเขาเนี่ยนะครับอันนี้บอกเลยไม่น่าเล่นครับคือถ้าเกิดไม่มี วี เอ อาร์ ก็ยังพอเนียนๆถ้าผู้ตัดสินไม่เห็นก็รอดไปแต่นี่มี วี เอ อาร์ จะเอาอะไรมารอดครับยังดีที่หลังจากนั้นเนี่ยเกมโดยรวมของทีมไม่เสียเปรียบเท่าไหร่ซึ่งก็น่าชื่นชมผู้เล่นของเจ้าบ้านและเควินแบล็กเวลที่คุมสติลูกทีมปรับวิธีการตั้งโซนเกมรับได้ดีทำให้หลังจากนั้นครับแม้ว่าจะเป็นเกมของสุโขทัยที่ชิงความได้เปรียบและก็ครองบอลตลอดแต่นครราชสีมาที่ได้เล่นตามเกมถนัดของตัวเองรอสวนครับแม้ว่าจะตัดบอลได้แค่เจ็ดครั้งทั้งเกมเท่ากับสุโขทัยแต่ต้องยอมรับว่าจังหวะ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกมีความแน่นอนกว่าได้เข้าไปลุ้นจบสกอร์หลายครั้งแบบหน้าแซงขึ้นนำหลายทีเลยขณะที่กองหลังก็ช่วยกันสุดๆครับคนน้อยกว่าแต่บล็อกลูกยิงของสุโขทัยได้ถึงสี่ครั้งแล้วก็เคลียร์บอลไปอีกยี่สิบหกครั้งถือว่าเยอะมากส่วนจังหวะตีเสมอก็ได้จากลูกตั้งเตะคือทีมอย่างโคราชยุคนี้ไม่ได้เด่นเรื่องการเซตบอลเข้าทำแต่วางสไตล์ชัดเจนว่าจะรับและก็โต้ได้บอลยาวเล่นบอลฉาบฉวยเก็บกินจังหวะสองซึ่งลูกสูตรฟรีคิกเตะมุมก็เป็นหนึ่งในอาวุธที่คู่แข่งรู้นะครับแต่ถ้าเกิดจังหวะโดนกลางอากาศไม่ชนะก็เสียประตูแบบที่เห็นทันทีและเอาจริงๆโอกาสของสวัสดิ์แคทที่ตัวน้อยกว่าได้ยิงเจ็ดครั้งทั้งเกมเนี่ยนะครับ ตรงกรอบถึง ห้า ครั้งนะครับ ความแม่นยำเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าแนวรับค้างคาวไฟเคราะห์ดีมากที่ประมาทหลายทีแต่ยังไม่โดนลงโทษถึงขั้นเสียประตูโดนแซงนำ สองหนึ่ง ฝั่งสุโขทัยทีมเยือนเดนิสอมาโตปรับทัพมายืน สามสี่สาม โดยแนวรุกเนี่ยเป็นจักริดเวชพิรมออสมันโซแล้วก็สราวุธทรฤทธิ์ก็พยายามวางตัวที่เหมาะกับแท็กติกในแต่ละเกมแต่ระบบดูเหมือนจะเริ่มอยู่ตัวคราวนี้การวางสามเซนเตอร์ของทางทีมเยือนที่ส่งสราวุธกัลยาณบัณฑิตมาประสานคู่เดิมที่มีเลอซิโอแล้วก็สลิงคานเนี่ยก็เพื่อมาช่วยป้องกันลูกกลางอากาศของเจ้าถิ่นที่เป็นจุดอันตรายแต่แน่นอนครับมันก็เป็นดาบสองคมก็ทำให้ปริมาณตัวผู้เล่นเกมรุกหายไปด้วยช่วงเวลาที่น่าเสียดายก็คือว่าโอกาสครับพอวางหลังสามมาป้องกันเกมรุกของโคราชแต่โคราชมาเหลือสิบตัวและได้เปรียบครับสุโขทัยเนี่ยมีผู้เล่นมากกว่าถึงเจ็ดสิบนาทีแทบจะทั้งเกมนะครับผมว่าสุโขทัยควรทำได้ดีกว่านี้คือการครองบอลบุก สี่ร้อยแปดสิบสอง ครั้งและจ่ายบอลไม่เสียไป สี่ร้อยสี่ ครั้งเนี่ยมันดีมากแล้วครับแต่การจ่ายบอลดีเหล่านี้เนี่ยมันไม่อยู่ในพื้นที่อันตรายในแดนของโคราชเลยครับสรุปคือเซตบอลเผาเวลาทิ้งไปซะอย่างนั้นแม้ว่าจะมีสลับเล่นบอลยาวบ้างโยนไปถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งแต่มันเข้าเป้าแค่เจ็ดก็ชัดเจนว่าตัวผู้เล่นในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันน้อยครับแม้ว่าจะพยายามปรับมาเล่น สี่สี่สอง ในช่วงครึ่งหลังแล้วแต่ก็ไม่ได้มีตัวเข้าไปกดดันในแผงหลังคู่แข่งเลยปล่อยให้ออสมันโซยืนอยู่ตัวเดียวครับกับแผงหลังโคราชสี่คนเพราะว่าส่วนหนึ่งก็พะวงกับการโต้กลับของเจ้าถิ่นมากเกินไปคือคิดว่าเล่นเซฟไปก่อนและกะว่าจะมาเร่งแซงท้ายเกมแต่ก็ไม่ทันเพราะปรับเอาแอดเมบายโรวิชลงไปอีกกลายเป็นว่าทันเดอร์ยืนคู่หน้าสองจริงๆก็ drop ออสมันโซที่ควรจะขึงในกรอบลงมาล้วงบอลซะงั้นสุดท้ายครับไอ้ที่ควรจะกดดันมากกว่าเดิมก็ไม่ได้เข้าทำทั้งยิงไกลหรือว่าเปิดบอลจากด้านข้างกลายเป็นแทบไม่มีโอกาสยิงเลยครับรวมทั้งเกม สิบสาม ครั้งกับตัวผู้เล่นที่มากกว่าอันนี้ไม่แปลกครับแต่คุณยิงเข้ากรอบแค่สองครั้งอันนี้น่าคิดแล้วนะครับว่าเดนิสอามาโต้เนี่ยน่าจะคิดเยอะจนเกินไปทั้งที่ฟอร์มช่วงสี่เกมก่อนหน้านี้มีความดุดันแต่พอมาเก็บแต้มได้กลายเป็นบอลกล้าๆกลัวๆซะแล้วครับจบเกมแบ่งแต้มกันไปโคราชถือว่า happy เพราะว่าตัวน้อยกว่าเกือบทั้งเกมแต่เสมอได้ตอนนี้สิบสองแต้มอยู่อันดับเจ็ดส่วนสุโขทัยครับเก็บเพิ่มเป็นสิบคะแนนอยู่อันดับเก้าของตารางคะแนนสามคู่วันนี้ก็มีโปรแกรมที่น่าดูนะครับราชบุรีเจอกับเชียงรายยูไนเต็ด สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับหนองบัวพิชยะแล้วก็หนึ่งทุ่มนะครับเป็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์สำหรับสัปดาห์นี้ชลบุรีพบกับแบงคอกยูไนเต็ดครับทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมนะครับคู่วันศุกร์เดี๋ยววันเสาร์สรุปให้ดูกันในช่วงเช้าวันอาทิตย์เหมือนเช่นเคยอย่าลืมนะครับอุดหนุนสินค้าของทางโกหมึกกันได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้แล้วก็ซื้อสะสมยอดกันเดี๋ยวจะมีกิจกรรมพาไปดูบอลใน Box วี ไอ พี เหมือนเช่นเคยรอแจ้งโปรแกรมจากทางแอดมินนะครับแล้วก็ gift set แบบนี้แจกให้สัปดาห์ละสองเซตกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มไลน์ของโกหมึกและก็คิดไซโค้งที่เราทำร่วมกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube และก็ Facebook ด้วยนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ